สวัสดีครับ ผม SquidMan.ExE นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงสกูตเตอร์ที่ผมใช้อยู่นะครับ สกูตเตอร์ Ninebot ES ทู ของผมนะครับ อาจจะแต่งไม่ได้สะใจโหดๆเหมือนคนอื่นนะ เพราะว่าเป็นสกูตเตอร์ที่ใช้งานแบบ ไปห้างแถวบ้านอะไรเงี้ยครับผมไปเซ็นทรัลไปโลตัส อะไรประมาณนี้ใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้วครับ จากเดิมสวยๆตอนนี้ก็มีรอยพอสมควรครับ ติดแค่แบบบาร์ไว้สำหรับห้อยถุงอะไรอย่างนี้ครับ นิดหน่อยเวลาไปซื้อของนะครับ บาร์นี้สะดวกมาก แล้วก็มีติดตัวล็อกครับ ตัวล็อกที่ซื้อมาจากดีแคทลอนครับผมล็อกแน่นหนาดีครับ เวลาไปข้างนอกล็อกได้นะครับ กับพวกที่ล็อกจักรยานพับไว้แล้วก็ตัวนี้คล้องล็อกกับจักรยานมันตัดยากครับ ก็เลยเลือกใช้ตัวล็อกแบบนี้เอา อันนี้ผมก็ขี่มาประมาณห้าร้อยกว่าโลนะครับก็ขี่แถวบ้านนี่เป็นหลัก ดอกยางหลังนะครับ ยังมีอยู่นะ แต่ไปดูดอกยางด้านหน้านะเริ่มไปพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันใช้วิ่งใช่ไหม แล้วก็ใช้ในการเบรกอะไรเงี้ย ก็มี สึกไปบ้างนะครับ ดอกยางด้านหน้าตรงกลางเริ่มหายไปแล้ว ส่วนตรงนี้ครับที่เหยียบที่เห็นรอยนี้ไม่ใช่แบบรอยเหยียบนะครับ รอยแมวครับ แมวใช้ฝนเล็บบางทีเผลอแป๊บเดียวก็มาฝนเล็บประจำเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาขี่กันดูดีกว่านะ ช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า นะครับ ผม stay at home ครับ เน้นอยู่บ้านเป็นหลัก ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยครับ ห้างก็ยังไม่ได้ไปเลยนะ อยู่บ้านประจำเลยนะครับ ก็คือ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนั่นเอง สกูตเตอร์ก็เลยแบบแค่อาจจะไปเซเว่นบ้างอะไรเงี้ยนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ออกมาขี่สกูตเตอร์ชมวิวบรรยากาศแถวบ้านไม่ได้ออกมาโห เกือบเดือนแล้วนะเนี่ย ผมไม่ได้ออกมานานเลย จะไปแถวสี่แยกเล่นละกัน รถน้อยลงไปพอสมควรเลยครับตอนนี้ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่นะปกติตรงแถวนี้นี่คือรถเยอะมากๆนะครับ เวลาขี่สกูตเตอร์นะครับผมก็อย่าใช้ความเร็วเยอะนะครับ เพราะว่าบางทีฟุตบาทมันลื่นนะ ถนนมันลื่นอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับผม ก็ช้าๆครับ speed จักรยาน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้ครับ ปกติไปห้างแถวบ้านก็ ไป speed ประมาณนี้แหละครับ เรื่อยๆ ชิวๆนิดนึงนะครับ วันไหนอยากเร่งหน่อยก็ค่อยขับรถออกไปเอา ก็ขี่ไปช้าๆครับ เจอขรุขระบ้างก็ ช้าหน่อยนึงครับ อะไรประมาณนี้ ถ้าพูดถึงพื้นขรุขระอย่างเงี้ยครับ พื้นที่เป็นหิน มันก็คือไปได้นะ แต่ว่าเราอย่าไปเร็วมากนะครับ มันจะสะดุดได้ก็คือไปช้าๆแหละ ขี่ประคองไปได้ อึ๊บ <coughs> เจอก็ยกหน่อย นะครับ คือถ้าเรารู้ว่ารถมันเป็นยังไง เราก็จะสามารถขี่มันไปได้อย่างปลอดภัยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการพูดถึงสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ผมใช้ประจำนะครับ มากว่าปีหนึ่งแล้วครับ ก็คือใช้หลักๆตอนนี้เนี่ยก็คือใช้เดินทางนะครับ แถวบ้าน แล้วก็เดินทางระหว่างบ้านนะครับ สองหลัง ก็สะดวกดีครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับโควิด สิบเก้า ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ รักษาตัวอย่างปลอดภัยครับ มีความสุขกับการอยู่บ้านนะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย